พอเขามาหาก็เมิน พอเขาไปก็มานั่งรอ เออ แปลก แปลก แปลกไหม แปลกแต่จริงไหมแมว เขามาหาแล้วทำเป็นเมิน หันหลังให้เฉยเลย พอเขาไปแล้วเป็นไงล่ะ ฮะ มานั่งรอ เขาไม่มาหรอก เขากลับบ้านแล้ว เขากลับบ้านแล้ว เขาไม่มาหรอก เขาไปแล้ว เขากลับบ้านแล้ว เวลาเขาอยู่ไม่สนใจ เวลาเขาไปแล้วมานั่งรอ เออ เป็นอะไรเนี่ยฮะ ออสติน